สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แม่ยังไม่ตื่น แต่เมื่อกี้ตอนตีสี่ เอ้ยตีห้าแม่ออกไปฉี่ แม่ไปห้องน้ำมา พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่ พี่จิ๋ม พี่จิ๋ม เหมือนพ่อมาแล้วเลย ดูผีเสื้อดิ ผีเสื้อมา ผีเสื้อมา ผีเสื้อมา
อืม
พ่อเป็นผีเสื้อมาเปล่า
อืม
ยังไม่ตาย
อืมอืม
ผีเสื้อมา
อืมอืมอืม
ตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านนะคะ พ่อฌาปนกิจวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ ตั้งแก้วน้ำไว้ให้พ่อ วันแรก วันที่เก้า หลังจากเอาพ่อรูปพ่อมาก็ตั้งแก้วน้ำให้พ่อกิน <coughs> อากาศเย็นมาก
ของแท้อันนี้ของ
พี่จิ๋มระวังเหยียบผีเสื้อนะ
อันนี้ของแท้
<coughs> พี่จิ๋มระวังเหยียบผีเสื้อนะ
ของแท้ของแท้
เมื่อก่อนเนี่ยจะมีผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ เอ้ยเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นน่ะจะมีตัวเล็กตัวน้อยบินเข้าไปในห้องไง
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ออกมาปล่อยใช่ป่ะ
อืม
อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยสีเดียวกันเลย
ของแท้ของแท้
ผีเสื้อมา นี่ นี่ ผีเสื้อ ผีเสื้อมา มองไม่เห็นอะ นี่
อืม
ผีเสื้อ นี่ โรยแป้งไว้ผีเสื้อมา นี่ ดิ เอาไปไหนแล้ว นี่ ผีเสื้อ ผีเสื้อตัวเบ้อเร่อเลยมา ลายคล้ายๆกันเลย <laughs> ตัว ตอนนั้นเคยมี เอ๊ะเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนน่ะ ก่อนที่พ่อจะเสีย มีผีเสื้อมา ผีเสื้อ อันนี้เป็นความคิดของเราเองไง เป็นความคิดของเราเอง <laughs> อย่าดราม่า <laughs> นะคะ คือเราคิดเอง คิดเองไง เป็นวันที่สาม คือตอนอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนที่พ่อจะเสีย มีผีเสื้อมาสีดำเข้าไปในห้องบินไปเกาะพ่อ วันนี้คือวันที่สาม พ่อ พ่อ พ่อไปวันที่เก้า วันที่สาม พ่อ เอ้ย พ่อไปวันที่ห้า พ่อ แม่ผีเสื้อมาตัวเบ้อเร่อเลย มาดูดิ มาดูดิ ผีเสื้อ เหมือนตัวนั้นน่ะ เหมือนตัวน้อยที่เหมือนเคยเอาไปปล่อยที่มันบินมาเกาะพ่ออะ แต่อันเนี้ยตัวใหญ่มากเลย นี่ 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 เนี่ย มาดูดิ ผีเสื้อตัวใหญ่อะ เบ้อเร่อเลย พี่จิ๋มบอกเป็นตะขาบมา นี่ นี่ ใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม ผีเสื้อยังไม่ตายนะ ยังไม่ตาย ผีเสื้อ พาแม่มาดูผีเสื้อ พี่
อืม
ไม่ไปไหนเลยอะ พาแม่มาดูผี
ขี้เหรอลูก
พาแม่มาดูผีเสื้อ
โอ้เหมือนเราไม่ขี้เลย
แม่เพิ่งตื่น คิดถึงพ่อเลย พ่อจ๋า พ่อมาหรือเปล่า <laughs> มาดูพ่อ นี่ พ่อ พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่ พ่อแล้วหล่อ <laughs> พ่อชอบให้ชมว่าหล่อ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นกระดูกพ่ออยู่ในนี้ รักพ่อมากนะ พ่อหล่อมากเลย นี่ อุลตร้าแมนตัวนี้พ่อรักมาก พ่อชอบเอามากอดเอามาหนุนหัว นี่เป็นอุลตร้าแมนของพ่อ อุลตร้าแมนของพ่อ พ่อไปนอนตรงไหนพ่อก็จะอุลตร้าแมนไปด้วย แล้วก็เอาไว้นอน อุลตร้าแมนอยู่ตรงนี้ อันนั้นเป็นปู่กับย่า ปู่ย่าตายายอยู่ตรงนั้น เรา เราคิดไปเองเรื่อง เรื่องพ่อเป็นผีเสื้อมา แต่มันก็เป็นความสุขที่เราคิดกันไปเองนะ วันก่อน วันก่อน วันก่อนพี่สาวเห็นตะขาบตัวเล็ก ก็นึกว่า เฮ้ยพ่อเป็นตะขาบเปล่าบอกไม่ได้เป็น วันนี้วันที่สิบสองนะคะ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพ่อพ่อไปพ่อไปสวรรค์วันที่ห้าธันวา สองห้าหกเจ็ด แล้วชาปนกิจเอ้ยสวดอภิธรรมเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปด แล้วก็เก้า เก้าชาปนกิจ เก้าธันวาชาปนกิจ แล้วก็ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันเนี้ย วันเนี้ย วันที่สาม วันเนี้ย วันที่สาม คืนที่สาม คือคืนสิบเอ็ดหรือเปล่า ก็เอาแก้วใส่น้ำแล้วก็จุดธูปดอกหนึ่งตอนที่เอารูปพ่อกลับมา วันบอกให้พ่อมากินน้ำ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย